ทุกคนรู้ไหมว่าที่สวนผึ้งจะมีหมู่บ้านเอสกิโมอยู่เก้าหลัง ที่นี่ก็คือ สวนผึ้งอิกลู เป็นหมู่บ้านที่น่ารัก ไม่คึกคักแต่กลับเป็นส่วนตัวมากๆ บรรยากาศเหมือนหมู่บ้านในหนังการ์ตูนเลย ทำไมช่างเป็นที่พักที่น่ารักได้ขนาดนี้ ภายในห้องพักก็กว้างขวาง ตกแต่งได้มินิมอลมินิใจสุดๆ ห้องนี้มีน้องหมีเอาไว้ให้ทำคอนเทนต์ด้วย มุมอ่านหนังสือก็มี แต่เล่มนี้พี่พกมาเอง ห้องน้ำก็กว้างขวาง อุปกรณ์อาบน้ำครบ อาหารเช้าของที่นี่เขาจะจัดมาเป็นเซตนะทุกคน แอบกระซิบบอกว่าข้าวผัดที่นี่อร่อยมาก หรือจะเป็นข้าวต้มหมู ข้าวต้มไก่ก็แล้วแต่ความชอบเลย จองที่พักระวังเพจปลอมกันด้วยนะ เพจจริงหน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคน หรือจะให้ชัวร์แอดไลน์ไปเลย